ผมตอบไม่ได้นะครับว่าลงทุนตอนนี้ทันไหม แต่ถ้าเปลี่ยนคำถามมาเป็นตอนนี้น่าเข้าไหม ผมบอกเลยว่าน่าเข้ามากครับ จริงๆ อันนี้ผมไม่ได้ชักชวนให้ทุกคนนะ สวัสดีครับผมพ่อหนุ่ม crypto นะ วันนี้เราก็อยู่กับเกม cryptocar นะครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ พอดีว่าวันนี้นะครับผมมีเอ่อ จะให้ทุกคนดูนะครับเกี่ยวกับ cryptocar นะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับเอ่อ เหรียญของ cryptocar นะครับร่วงนะครับร่วงหนักมากนะครับ จากเมื่อ เมื่อคืนนะครับ เมื่อคืนวันที่เท่าไหร่วะ สิบสี่ ใช่ปะ โอเคนะครับ เมื่อคืนนะครับเหรียญอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า บาทนะครับ แล้วก็ตอนเช้ามา เอ่อตอนนี้อยู่ที่ ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็เคยแล้วก็วันนี้นะครับลงไป ต่ำสุดก็คือ สิบแปด บาทนะครับ สำหรับใครที่คิดจะเข้านะครับ ก็รบกวนดูคลิปนี้ก่อนนะครับ เออ คำเตือนนะคลิปนี้ไม่ได้เป็นการชักชวนให้ลงทุนนะครับ ยังไงก็ใช้จักรยานในการรับชมนะครับ โอเค เรามาพูดถึงตัวเกมนะครับ เกม cryptocar นะครับ เป็นเกม Click to Earn นะครับ แล้วก็ สาเหตุหลักๆนะครับ ที่ทำให้เหรียญ cryptocar วันนี้ถึงแบบดิ่งถึง สิบแปด เหรียญเลยนะครับ นะครับ สิบแปด นะครับ ส่วนตัวคิดว่านะครับ หนึ่งนะครับ คนถอนเหรียญไปรอเข้า cryptocar นะครับ ซึ่งเป็นเกมใหม่ของค่าย Crypto City นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ นี่นะครับสำหรับ cryptocar นะครับ เป็นเกมใหม่ของค่าย Crypto City นะครับ เป็นเจ้าของเดียวกับที่สร้าง Crypto Dev แล้วก็ เอ้ย ไม่ใช่ดิ เป็นเจ้าของเดียวที่สร้าง cryptocar กับ CryptoPlanes นะครับ นะครับสำหรับ ไอ ดี โอ ของ cryptocar นะครับ เปิดได้เมื่อคืนเลยนะครับ ทาง dev ได้แจ้งกับหน้าเว็บเมื่อคืนนะครับ ส่วนใครที่ได้ ไอ ดี โอ ก็เสียใจด้วย เอ้ย ส่วนใครที่ได้ ไอ ดี โอ ก็ดีใจด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ก็เสียใจด้วยนะครับ โอเค เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับ นะครับ สาเหตุหลักๆหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นคนถอนเหรียญไปรอเข้าเอ่อ cryptoguard วันที่ สิบเจ็ด ธันวานะครับ ส่วนตัวคิดว่า นะครับ ส่วนตัวคิดว่านะ อันนี้ในความคิดผมนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมคิดผิดหรือคิดถูกหรือเปล่านะ นะครับ ยังไงก็ ฟัง ถือว่าฟังเพลินๆแล้วกันนะครับ นะ ส่วนตัวคิดว่า cryptoguard นะครับ ถ้า cryptoguard เปิดตัวมาแล้วแบบราคาสูงเกินนะครับ แบบราคาพุ่งไปแบบ พุ่งเยอะกว่า cplanes ตอนเปิดตัว นะครับ ส่วนตัวคิดว่าคนน่าจะกลับมาลง cryptocar เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ในความคิดผมนะครับนะ ใครคิดยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ตอนนี้อัดอยู่ที่ตอน สิบโมงสี่สิบแปด นะครับ ของวันที่ สิบสอง นะครับ เอ้ย ของวันที่ สิบห้า โอเค พูดผิดพูดถูกนะ ผมเพิ่งตื่นเมื่อกี้เลยนะ เออ นะครับ ส่วนตัวคิดว่านั่นแหละครับ ถ้า cryptoguard เปิดตัวมาราคาแพงกว่า กว่า CryptoPlanes ตอนเปิดตัวนะครับ คนอาจจะหันกลับมา cryptocar นะครับ เหมือนกับตอนที่ CryptoPlanes เปิดตัวนะครับ เปิดตัวมาราคาแพงครับ แล้วคนคนไม่มีทุนที่จะแบบไปลงทุนขนาดนั้นนะครับ เขาก็กลับมา ลง cryptocar เหมือนเดิมนะครับ ทำให้เหรียญพุ่งประมาณ สามสิบกว่า สี่สิบ กว่าบาทนะครับ เมื่อตอนที่ เอ่อ cplanes เปิดตัวนะโอเคนะครับสองนะครับสอง ตอนนี้ครับมันเป็นเอ่อเทศกาลเกี่ยวกับปีใหม่นะครับคนเลยนะครับในส่วนตัวผมคิดว่าคนน่าจะถอนเหรียญนะครับหรือว่า ไป swap เป็นเงินนะครับถอนออกมาเป็นเงินบาทน่าจะรอเที่ยวปีใหม่กันนะครับวันนี้นะนะครับเพราะว่าปีใหม่ก็ เหลืออีกสิบกว่าวันนะครับก็จะปีใหม่แล้วนะครับส่วนตัวคิดว่าอย่างนี้นะครับ โอเคนะครับแล้วก็ สามนะครับเอ่อ พี่ใหญ่นะครับอย่างพี่ใหญ่ของค่าย Crypto City ณตอนนี้นะครับก็คือ cplanes นะครับ อ้าว cplanes อืมโอเคนะพี่ใหญ่ของค่ายนะครับก็คือ cryptoplanes นะตอนนี้นะครับก็ร่วงเหมือนกันนะครับนะครับวันนี้ร่วงมาสูงสุดถึงเจ็ดสิบบาทเลยนะส่วนตัวคิดว่าน่าจะเป็นคำตอบเดียวกับ ที่ผมตอบไปข้อแรกนะครับก็คือคนไปรอเข้า cryptocar ครับ ถ้า cryptocar มีราคาสูงนะครับผมว่ายังไงคนก็ถอยมา cryptocar หรือ cryptoplanes นะโอเคนะครับคลิปนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับทุกคนแล้วก็ เอ่อ นะครับในส่วนตัวคิดว่านะครับถามว่าลงทุนตอนนี้ทันไหมผมตอบไม่ได้นะครับว่าลงทุนตอนนี้ทันไหมแต่ถ้าเปลี่ยนคำถามมาเป็นตอนนี้น่าเข้าไหมผมบอกเลยว่าน่าเข้ามากครับจริงๆอันนี้ผมไม่ได้ชักชวนให้ทุกคนนะแต่ผมบอกเลยว่าน่าเข้ามากๆครับเพราะว่าผมเข้าตอนเหรียญยี่สิบห้าครับเมื่อประมาณสามวันที่แล้วนะตอนนั้น หนึ่งหมื่นหกพัน นะครับ แล้ววันนี้นะวันนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับหายไป สี่พัน ผมบอกเลยโคตรน่าเข้านะครับน่าเข้ามากแต่ถ้าถามว่าเข้าตอนนี้ทันไหมไม่รู้ครับแต่ว่ารู้แค่ว่าน่าเข้านะครับ โอเคครับยังไงก็ทุกคนก็ดูคลิปนี้แล้วก็ไปพิจารณาการตัดสินใจของทุกคนเองนะครับวันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยนะฮะแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ โชคดีครับชาว crypto